สังเวชนียสถาน4 ตำบล 202 ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาในทิศทั้งหลายมาเฝ้าพระตถาคต ข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมได้พบได้ใกล้ชิดภิกษุทั้งหลายผู้เป็นที่เจริญใจ ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จล่วงลับไป ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ได้พบ ไม่ได้ใกล้ชิดภิกษุทั้งหลายผู้เป็นที่เจริญใจอีก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ สังเวชนียสถานสี่แห่งเป็นสถานที่ ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู สังเวชนียสถานสี่แห่งอะไรบ้าง คือ 1. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยการระลึกว่า ตถาคตประสูติในที่นี้ 2. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยการระลึกว่า ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ 3. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตทรงประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมในที่นี้ 4. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอุปาทิเศษนิพพานธาตุในที่นี้ อานนท์ สังเวชนียสถานสี่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธาจะมาดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตประสูติในที่นี้ ว่าตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณในที่นี้ ว่าตถาคตประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมในที่นี้ ว่าตถาคตได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุในที่นี้ อานนท์ ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งจาริกไปยังเจดีย์ จักมีจิตเลื่อมใส ตายไป ชนเหล่านั้นทั้งหมดหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์